ครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้กัปตันจะพามาดู
จะพามาดูข้อไก่ที่ทำ
คอกไก่ เสร็จแล้ว
เห็นแล้ว
ไปดูเลย นี่มีบันไดขึ้นด้วย เปิดยังไงล่ะ
อ๋อ
<laughs> นี่ไง อันนี้ประตูชั้นแรกนะครับ กันหมา เปิดก้อนถอยมาก้อนตัน ไป ขึ้นไป นี่ กั้นไว้สองห้องนะครับ เปิดเข้าข้างใน ผลักเข้าข้างใน อืม
นี่พ่ออันนี้เขาไก่หยัง
อันนี้ไก่ไข่ อันนี้ อันนี้ไก่บ้าน นี่ครับ ลวดตะแกรงรอบด้านหมดเลย
พี่ฟ้าปั่นจักรยานดี
ข้างล่างก็เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงลวดกับ พลาสติก
พ่อมันบดตกเหรอ
อืม แล้วก็
เย้เอ้ย
มาดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นชานทางเดิน อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นไก่ไข่
ช้าทางเดิน ไม่ไกลใคร
เนี่ยครับ ก็เป็นลวดตะแกรงรอบด้านเพื่อที่จะระบายอากาศได้ดี
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ข้างบนก็เป็นพลาสติกลงเรือนะครับ ขาวดำนะครับ
เจ็บเลย
ด้านล่างจะเป็นสีดำ ด้านบนจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้มันจะไม่อมความร้อน จะสะท้อนความร้อนออกไป ไปลงมา ขนมใครเนี่ย
ฮะ เบ็ดแล้วเหรอ
ไป ไปให้อาหารปลาทีนี้นะ เอาปิด ปิด
เอาให้ไก่เล่นด้วย
โอ้ยใกล้มันโบลินแหละอันนั้นนะ
กัน
ฮะ ซื้อมาพี่จัง เอาล็อก ล็อกให้ดื้อโฮ
ชื่ออะไร
ของกัปตันฟังไหนของไอ้ตูนฟังไหนเจ้าฟังไหน กัปตันเจ้าฟังไหน
หน้าฝั่งนี้
หอยปิดอยู่แล้วอยู่แล้วไปลง ไปไปลง
ปิดตัน ปิดตันพ่อตัน
เราทำคอกยกสูงนะครับ เพื่อที่จะไว้กันหมาด้วย เอาไว้เก็บขี้ไก่ด้วย
ไปเลย
เร็วๆ เอาปิด
พ่อไปทางนี้เหรอ
อืม
แล้วมันบอแมน บอแมน
<laughs>
เออใส่